มาแล้วเจ้า สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า สวัสดี ยินดีต้อนรับสู่บ้าน karnda อีกแล้วเจ้า สำหรับคลิปนี้ก็จะพามาดูต้นไม้มงคลอีกแล้วเจ้า ต้นไม้มงคลต้นนี้ จื่อเปิ้นก็คือ เขียวหมื่นปีเนาะ หรือบางคนก็จะฮ้องว่ากวักทองคำ อี้นะเจ้า บางคนบางตี้เปิ้นก็จะฮ้องว่า ว่านมหาเศรษฐี อี้เนาะ ก็ใบเปิ้นเจ้า ใบเปิ้นจะเป๋นลาย เป๋นลายสีขาวปนเขียวเจ้า เขียวปนขาวเนาะ แล้วก็มีลักษณะใบก็จะเป๋นใบแหลมเจ้า สำหรับพืชชนิดนี้เนาะ เขียวหมื่นปีนี่ก็เป๋นไม้มงคล เชื่อกั๋นว่าคนตี้ปลูก เจ้าของตี้ปลูก ใผตี้ปลูกไว้ มีไว้ จะทำหื้อคนปลูก หรือว่าเจ้าของนี่มีอายุยืนยาวเนาะ มีอายุยืน เหมือนกับจื่อเปิ้นเลยเจ้า ต้นเขียวหมื่นปีเนาะ เนี่ยลักษณะใบเปิ้นก็จะเป๋นแบบเนี้ยเจ้า มีลายๆ สวยงามเจ้า สวยงาม เขียวหมื่นปี กวักทองคำ หรือว่าว่านมหาเศรษฐีเจ้า แต่ละจื่อนี่ก็คือเป๋นมงคล ฟังแล้วก็อยากจะมีไว้เป๋นเจ้าของเนาะ อยากจะมีไว้เป๋นเจ้าของ ก็หามาปลูกนะเจ้า สำหรับคนตี้ฮักต้นไม้เนาะ สำหรับคนตี้ฮักต้นไม้ บ่ฮู้จะปลูกหยังก็หาต้นเขียวหมื่นปีนี้มาปลูกก็ได้เจ้า เป๋นไม้มงคล เสริมโชคลาภ เรียกทรัพย์ เรียกเงิน เรียกทองเจ้า สำหรับต้นเขียวหมื่นปีนี่ก็จะเป๋นพืช เปิ้นฮ้องว่าอยู่ในตระกูลอโกลนีมา หรือว่าแก้วกาญจนานั่นเองนะเจ้าเนาะ แก้วกาญจนาหรืออโกลนีมาเนาะ เปิ้นก็จะขยายพันธุ์ด้วยก๋านแยกหน่อเจ้า แยกหน่อ ลำต้นเปิ้นจะเป๋นป้องๆ เนาะ ก็คือว่าลำต้นแก่ๆ นี่คือตัดแล้วก็เอาไปชำ รากเปิ้นก็จะออกต๋ามข้อเลยเจ้า ปลูกง่าย ปลูกง่ายมากเนาะ ต้นนี้ก็รู้สึกว่าจะปลูกมานานแล้วเจ้า ปลูกมานานแล้ว เพราะว่าเป๋นพุ่มใหญ่มาก ความจริงถ้าใส่กระถางไว้นะเจ้า ปลูกใส่กระถางไว้จะเป๋นไม้พุ่มขนาดกลางเจ้า ก็บ่เล็กเนาะ จะถือว่าเล็กก็บ่เล็กเจ้า ก็จะใหญ่กว่าพวกเพชรน้ำหนึ่งอะหยังพวกนั้นก็คือจะเป๋นพุ่มใหญ่กว่าเนาะเจ้าเนาะ เพราะว่าลักษณะขนาดของใบเปิ้นก็ใหญ่กว่าเจ้า แล้วก็เปิ้นมีสรรพคุณด้านยาตวยนะเจ้า เป๋นยาดับพิษร้อน ถอนพิษไข้เจ้า สำหรับคนตี้ถูกแมลงสัตว์กัดต่อยเนาะ ใบเปิ้นนี่นา เอาไปต๋ำหื้อละเอียดเจ้า โขลกหื้อละเอียด แล้วก็ผสมกับเหล้าขาว แล้วก็ทาเจ้า ทาเพื่อถอนพิษของสัตว์ได้เจ้าเนาะ แมลงสัตว์กัดต่อย ใจ๊ใบนี่ถอนพิษได้เจ้า ต๋ำโขลกหื้อละเอียด แล้วก็เอาไปผสมกับเหล้าขาวเจ้า เนาะ ปลูกไว้เป๋นไม้ฟอกอากาศตวยเจ้า ดูดสารพิษในบ้านได้เนาะ ใบเปิ้นจะกว้าง แล้วก็ด้านหลังของใบจะเป๋นสีเขียวเลย ด้านหน้าก็จะเป๋นสีเขียวลายขาวเจ้า ก็สวยงามแล้วก็ดีต่อใจ๋อีกแล้วเจ้าเนาะ ควรปลูกไว้ สวยงามก่อเจ้า ลายเปิ้นสวยๆ เนาะ ก็ karnda ก็จะพยายามหาถ่ายต้นไม้สวยๆ มาหื้อเปื้อนๆ FC และก็ท่านผู้ชมได้รับชมนะเจ้า สำหรับใผตี้ฟังบ่ฮู้เรื่องหรือว่าฟังบ่ออกภาษาเหนือก็ต้องขออภัยตวยเน่อเจ้า ก็อยากจะพูดเป๋นภาษาบ้านๆ เนาะ เพื่อตี้จะสื่อสารหื้อทุกคนได้ฮู้จักภาษาเหนือตวยเจ้า ก็ขอบคุณทุกก๋านรับชม ขอบคุณทุกก๋านติดต๋ามเน่อเจ้า ขอบคุณก๋ำลังใจ๋จาก FC ใหม่ FC เก่า ขอบคุณความฮักความห่วงใยตี้ทุกคนมีหื้อเจ้า สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้แค่นี้ก่อนเน่อเจ้า ไว้เจอกั๋นใหม่คลิปหน้าเจ้า บ๊ายบายเจ้า สวัสดีเจ้า